สวัสดีค่ะ อยู่กับน้องสายป่านนะคะ วันนี้ขออนุญาตโดดรถแห่นะคะ มาเป็นนักรีวิววันหนึ่งวันนี้ก็มีชุดเครื่องเสียงค่ะ ที่ฟังในครอบครัวนะคะ มารีวิวให้ทุกท่านได้ชมกันนะคะ ในราคา สองหมื่นสองพันห้าร้อย บาทนะคะ จะมีอะไรบ้างเราไปชมกันเลยครับผม เรามาดูในส่วนของตู้ลำโพงกันก่อนนะคะ ในสเปคของตู้ลำโพงก็จะมีดอกลำโพง สิบห้า นิ้วนะคะ โครงปั๊มตู้กลางก็จะเป็นนะคะ หกจุดห้า นิ้วนะสามดอกแหลมหนึ่งดอกก็ให้ไปด้วยสองใบค่ะ งานตะแกรงนะคะก็จะเป็นงานตะแกรงปั๊มนะคะ สวยๆทนทานนะคะ เหมาะกับการใช้งานอย่างแน่นอนค่ะ แล้วเรามาดูในส่วนของเครื่องปรุงเสียงนะคะ ตัวนี้ของ Power ก็จะเป็น ดี หกร้อย ซี อาร์ กำลังขับ หกร้อย วัตต์ มาดูในส่วนของมิกนะคะ ก็จะเป็น Proplus แอล เอ็กซ์ หก นะคะ ให้ไปอีก ในส่วนฟังก์ชันการใช้งานนะคะ ก็จะมีนะคะบลูทูธนะคะ อี คิว Effect นะคะ ให้ไปอีกสำหรับสำหรับเจ้าตัวนี้ และยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ ก็จะมีไมค์สายค่ะ แถมให้ไปอีก หนึ่งตัวสำหรับชุดเครื่องเสียง สองหมื่นสองพันห้าร้อย บาทตัวนี้ครับ เดี๋ยวเราไปฟังเสียงกันเลยค่ะ ว่าจะจุใจแค่ไหนครับ
เพิ่งหูมาก่อนว่าน้องมีผัว ได้ฟังคำเว้าแล้วน้องอยากหัวไอ้มาถอนตัวคือสิบ่ทัน ไอ้หูบ่นาว่าน้องกะลงหักไอ้คือกัน หัวใจสะเทือน แขนขาจนสั่นเมื่อไอ้นั้นส่งสายตามา อยากเข้าไปหาย่านคนเขาด่าว่าน้องเป็นสัว คนเขาสิเว้าว่านอกใจผัวบอกลายสัวคือคิดเอาไว้ ย้อนว่าสองเฮานั้นก็ต่างมีคนอยู่ข้างกายกฎหมายว่าออกบ่มีข้อใดคุณสู้ทางใจบ่ผิดดอกนา ลงหัก
เป็นยังไงกันบ้างคะ ได้ฟังเสียงไปแล้วกับชุดเครื่องเสียงฟังในบ้านฟังครอบครัวนะคะ ในราคา สองหมื่นสองพันห้าร้อย บาทนะคะ ถ้าลูกค้าคนไหนสนใจนะคะ สามารถติดต่อสั่งซื้อได้ที่นะคะ แฟนเพจนะคะ บริษัทเอกซาวด์ ชัยภูมิจำกัดนะคะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ เจอกันในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย